ไม่ผ่านอย่างเดียว ป๋านนท์พูดถึงจีโอ้ ผู้สมัครลูกเขยเบอร์หนึ่ง หลังนายอานนท์รถทอง เสี่ยเจ้าของล้งซื้อทุเรียนส่งออก สร้างความฮือฮาให้บรรดาชายหนุ่ม ประกาศหาเขยให้ลูกสาว น้องกาญจน์ ดีกรีเกียรตินิยมเอแบคและจบปริญญาโท ตั้งเงื่อนไขมีความขยันขันแข็ง มีความสามารถสืบทอดกิจการล้งได้ ระหว่างลองงานต้องเอาชนะใจลูกสาวให้ได้ ไม่สนฐานะและวุฒิการศึกษา ซึ่งต่อมาจีโอ เปรมยศพล ฆ้องใส ชาวจังหวัดตราด อายุ 28 ปี ผู้หาญกล้าขอสมัครเป็นลูกเขยป๋านนท์ พร้อมทั้งบอกด้วยว่าชอบที่ป๋านนท์เป็นคนลุยๆ เป็นคนตรงๆ มีหลายอย่างที่มองคุณพ่อแล้วเหมือนเห็นตัวเอง อย่างไรก็ตาม ป๋านนท์พร้อมน้องกาญจน์ได้เดินทางมาให้สัมภาษณ์ ผ่านทางรายการโหนกระแส ซึ่งเมื่อถามถึงจีโอ ที่โซเชียลบอกว่าผู้ชายคนนี้เหมาะมาก โดยป๋านนท์บอกว่าในสายตาของพ่อไม่ผ่าน เพราะว่าเขาหล่อเกิน เดี๋ยวลูกสาวอกหัก เมื่อถามน้องกาญจน์ว่าเข้าเกณฑ์ไหม น้องกาญจน์ก็บอกว่าก็น่ารักดีค่ะ แต่ป๋านนท์ยืนยันว่าต้องเจอตัวก่อน และบอกอีกด้วยว่าไม่ชอบอย่างเดียวเพราะว่าเขาหล่อกว่าพ่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ